ตานะ อย่าลืมตานะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวผ่อนคลาย และพูดตามในใจข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ในวันนี้ได้ปฏิบัติบูชา น้อมถวายบูชาความดี บุญแห่งทาน ศีล ภาวนา ขอน้อมถวายบูชาพระพุทธองค์ ตามศาสนาตนเอง และขอน้อมถวายบูชา พระมารดา พระแม่อุมา ทุกภาคทุกปาง องค์พระศิวะ พระพิฆเนศ ทุกพระองค์ทุกพยานที่ลูกกล่าวนามก็ดีไม่กล่าวนามก็ดี ทุกสายพยานพ่อแก่ปู่ฤาษีสายันนคราช ทุกพระองค์ทุกพยานที่ปกปักรักษา เทพเทวาที่คุ้มครองตัวลูก และเทพเทวาที่ปกปักรักษาณที่แห่งนี้ ลูกขอน้อมถวายบูชาความดีนี้แด่ทุกพระองค์ด้วยศรัทธา และขอตั้งจิต แผ่บุญนี้ ให้กับ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สามีภรรยา บุตรธิดา ผู้มีพระคุณ คนที่มีชีวิตอยู่ เจ้านาย บริวารลูกน้อง กัลยาณมิตร คนที่เราใกล้ชิด ที่มีชีวิตอยู่ทุกคน ให้ได้รับอานิสงส์บุญนี้ไปพร้อมๆกันกับเรา เราสามารถแผ่บุญนี้ให้ได้ ให้กับเทพเทวดาที่ปกปักรักษาเขา ให้ได้เขาได้รับพลังบุญตรงนี้ เขาจะได้มีจิตที่คิดดีกับเรา จากที่เขาคิดไม่ดีหรือว่ามีภาวะที่เรียกว่าเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยนะ เราแผ่บุญตรงนี้ให้ได้ จากร้ายจะกลายเป็นดี เขาจะเป็นคนใหม่ ให้เราได้นะ ลูกที่ดื้อ เราแผ่บุญตรงนี้ให้เทวดาที่คุ้มครองลูก ลูกก็หายดื้อนะ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้เราแผ่แล้ว และขอตั้งจิตอธิษฐาน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว ข้าพเจ้า จิตวิญญาณดวงนี้ ขอ อุทิศบุญกุศล ที่ได้ปฏิบัติทานศีลภาวนา เข้าใจในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญสามประการนี้ขอชำระหนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะถึงก็ดีไม่ถึงก็ดี หากข้าพเจ้าเคยทำสิ่งใดที่เป็นบาปกรรมกับผู้ใด และอาฆาตพยาบาททำให้ชีวิตข้าพเจ้าติดขัด ทำให้มีอุปสรรคในการเดินทางชีวิตในชาตินี้ ขอชำระหนี้กรรมด้วยบุญกุศลนี้ ทานศีลภาวนานี้ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับ ในบุญกุศลนี้นับบัดนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ จิตวิญญาณดวงนี้ หากเคยอาฆาตพยาบาท จองเวร จองกรรม โกรธ ถือโทษผู้ใด ในวันนี้ ข้าพเจ้า ขออโหสิ ปลดโทษ ให้อภัย อโหสิกรรม ยกถวายเป็นอภัยทาน บูชาพระพุทธองค์ บูชาทวยเทพเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกพยาน ขอปลดล็อก ออกจากใจ เปิดทางให้คนทั้งหลายเหล่านี้จงมีความสุข ไม่ขอผูกเวรไม่ขอผูกกรรม ขออโหสิกรรมให้นับบัดนี้ ขอให้บุญกุศลนี้ หนุนนำและเปิดทางสว่างให้ชีวิตข้าพเจ้า ได้มีความสุข ความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข เป็นที่รักของทุกคน และมีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญ ก้าวหน้า จากนี้ไป สาธุ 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 หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว ได้สร้างบุญกุศล ทานศีลภาวนา และให้อภัยทาน อโหสิกรรม ขอบุญกุศลทั้งหมดนี้ จงหนุนนำชีวิตข้าพเจ้า ให้มีความสุข ความสำเร็จ มีความเจริญ กรรมใดๆที่มี ขอให้คลี่คลาย อุปสรรคใดๆที่มาขวางกั้น ทำให้การงานการเงินติดขัด ก็ขอให้มลายสิ้นด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างในวันนี้ด้วยเถิด และขอ อุทิศบุญที่ข้าพเจ้าทำทั้งหมดนี้ ให้กับ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ ที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้ได้รับบุญกุศลนี้ และขอให้ทุกดวงจิตวิญญาณ ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด สาธุ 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 หายใจเข้า แล้วปล่อยออกทางปาก เออ หายใจเข้า แล้วหายใจออกทางปาก หายใจเข้า หายใจออกทางปาก แล้วก็พูดกับตัวเองว่า นับจากนี้ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติ อยู่ในทานศีลภาวนา ทำความดีให้มากที่สุด เพื่อพลิกชีวิต ตนเองเป็นคนใหม่ ที่มีคุณค่า ให้กับสังคม ให้กับครอบครัว ให้กับประเทศชาติ และให้โลกใบนี้มีความสันติสุข มีความสงบสุข ร่มเย็นเป็นสุข ขอเป็นหนึ่งคน ที่เป็นผลลัพธ์ แห่งการสร้างกรรมดี ในชาตินี้ สาธุ สาธุ และตั้งจิตนะ แล้วก็พรหนึ่งข้อ ขอพรนะ ในขณะที่เรามีจิตที่เรียกว่า ไม่มีกิเลสอะตอนนี้เราจิตเราว่างมาก จิตเรามีความสุขมาก จิตเราเป็นเรียกว่า เอ่อ เป็นกุศล และมีพลังพลังที่ดีอะตรงนี้แหละ เรากำลังขอพรอะไร เราจะได้ผลนะ เข้าใจยัง แต่ถ้าเกิดจิตเรามีกิเลส แล้วเราขอพรอะไร นั่นนะมันมันปนเปื้อนด้วยกิเลสมันไม่ได้นะลูก เพราะฉะนั้นแล้วนะขนาดนี้เราขอพรอะไร ขอให้ตั้งจิตโดยที่ไม่มีความโลภนะ แล้วก็ขอพรด้วยความ ความสงบ แล้วก็ความสุขที่มีปิติสุขในใจเรา ก็ขอให้ได้รับผลของสิ่งที่เราขอพรตรงนั้น ให้มีปาฏิหาริย์หรือว่า สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ปาฏิหาริย์ในที่นี้อาจจะไม่ใช่แบบว่า สิ่งที่แบบว่า วูบวาบหรือว่าต้องเห็นแบบว่า เอ่อเสกได้หรือว่าอะไรได้ ปาฏิหาริย์ในที่นี้คือ เราขอพรเช่น ขอให้ชีวิตเราดีขึ้น เรากลับไป เราอาจจะ มีโชคลาภก็ได้ หรืออาจจะ อ๋อมีคนมา เหมือนกับว่าชื่นชมเรา แล้วก็ มีคนมาศรัทธาเรา แล้วก็แบบ เห็นชีวิตความเปลี่ยนแปลงของเราอะไรเงี้ย มันก็มีการพลิกผันในชีวิตเราจากการที่แบบไม่มีคนเชื่อถือเราอย่างเงี้ย มันก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเปลี่ยนไป หรือว่าการค้าขายเราทำกิจการงานอะไร แล้วมันดีขึ้นน่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราได้รับ ความอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นได้ จากการที่เราขอพร เข้าใจนะ และการขอพรแล้ว แต่ถ้าเกิดเรานอนรอวาสนาแล้วเราไม่ลงมือทำ ไม่ทำมาหากิน นอนรอวาสนาอย่างเดียว ก็ไม่สามารถร่ำรวย หรือว่ามีความสุขความสำเร็จได้ หนี้สินอะไรที่เรามีจะขอให้คลี่คลาย แต่ถ้าเรานอนรอวาสนาแล้วไม่ไม่ลงมือทำ ไม่ทำงาน ไม่ทำมาหากิน ไม่ทำมาหาแดกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราลงมือทำ และเราขอพรเทพเจ้า แล้วทำความดี แล้วก็บูชาความดีตรงเนี้ย มันจะเป็นผลให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะลูกนะ สาธุนะ ขอให้สำเร็จ สำเร็จ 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 สำเร็จนะ สาธุ หายใจเข้า